เก็บชั่วโมงประจำปีก่อนนะ ก่อนปีใหม่ครับ พอใจยังผู้จัดการ <laughs> พอใจยัง <laughs> เออ เออ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะ วันนี้รับงานชั่วโมงรับงานชั่วโมง นี่ มักทีมักทรี รับงานชั่วโมงครับ หามุมก่อนหามุมก่อน <laughs> นี่ หามุมเท่ๆก่อนนะ ขับรถสียวนเหมือนเดิม งานนี้ผู้จัดการจอยครับ รับงาน ฟิชชิ่งนะ เพิ่มบ่อฟิชชิ่งครับ เสี่ยจอยเรา ดูแลเต็มที่ครับงานตกปลางานตกปลางานยิงปลาต้องบอกเสี่ยจอย จัดให้เต็มที่ <laughs> เอวไหล สวิงไหล นี่ นึกว่าโคลนจะเละๆนะไม่ไม่เละเป็นบ่อปลาครับ ทำบ่อฟิชชิ่งนะตกปลา นี่อุ้มดินอุ้มดิน สนใจใช้บริการงานชั่วโมงครับติดต่อ ป๋าเด่นได้ครับ ป๋าเด่นจัดให้นะถึงที่เลย เอาจนลูกค้าพอใจครับ ดินขุดง่ายนะวันนี้นะ เสาร์อาทิตย์คนเยอะนะตกปลาครับ มีซุ้มให้นั่งนู่นยาวไปนู่นเลย โอ้นี่ครับ ยาวไปนู่น ขยายเพิ่มบ่ออีกนะ นี่ ดูแลที่ขอบบ่อ เรื่องตกปลายิงปลาไว้ใจเสียใจ <laughs> ผู้จัดการเบาวิว <laughs> ควบคุมเต็มที่ เออ จ้วงเอาจ้วงเอานะ หมายธรรมชาติไม่ได้แล้ว จัดเอง เปลี่ยนการเรา เข้าหมายบ่อครับ มือนิ่งจันนะเสียหยวนธรรมดา วันนี้ ไม่ได้วิ่งครับหกล้อจอดก่อนนะวันนี้นะ ขอเก็บงานชั่วโมงก่อน เก็บชั่วโมงประจำปีก่อนนะ ก่อนปีใหม่ครับ ดินแบบนี้ทำง่ายนะ เก็บงานได้สวยครับแต่ดินแบบนี้ อ่ะปลาเด่นมาแล้วนะ ดำเนินการแสดงโดยปลาเด่น มาแล้ว หนุ่มเจเอารถหกล้อเข้ามาไม่ถูกนะหาทางเข้าไม่เจอ เดี๋ยวไปดูกัน คุยอะไรกัน เข้าทางนี้ เอ็งเอ็งไปเข้าทางไหนหนู เข้ามาทางนี้ เดี๋ยว ถ่ายอยู่ เอา
ครับวันนี้มาดูเสี่ยหยวนกันนะครับ
เขาบังตุกีเขาเวียงมา
วันนี้วันนี้มาดูเสี่ยหยวนครับ เจ้ามาร์คทีเราครับ
ดูไอ้นุ่มเจไปก่อนนะ
วันนี้เขามามาทำอะไร
ฮะ
มาทำอะไรกันนะ
ไหน
เนี่ยเขามาทำอะไรกัน
เขา เหตุการณ์ตกปลาตกปลาไม่สบาย จัดที่ตกปลาเองนะ
จัดที่ตกปลาใหม่ครับ ปลาไม่สบายครับ ครับ มีอยู่กับทีมงานป๋าดินกันนะครับ <laughs> นี่นะมาดูบรรยากาศนะครับ มาเปิดบ่อตกปลากันใหม่ครับ ทำงานชั่วโมงนะครับวันนี้ มี ยูทูบ สองนาทีพอ
นะ
เอ้ยมันไปไหน
อะไร
หายไปไหน
ก็อยู่ในนี้
ถอดออก
ถอดออก สองนาทีให้มันได้สิบนาทีนี่ เห็นมัน สิบแล้ว พอใจยังผู้จัดการ <laughs> พอใจยัง <laughs>
เซเว่น
เออ ตกปลาแบบ
เดี๋ยว ว่าจะให้เอาดิน
นะ
เอารถลงไปยังไง
อ้าวพอยัง
เอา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 ไอ้ต้นตราเนี่ย
แบบไหน
เออการรับยังส่วนบ้านเลย บ้านการเธออะไรเงี้ย การลูกเตะตัวที่ด้วยเที่ยวดิ
โอ้
ยิงใน
เอาโอเคครับผมสำหรับที่นี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ